สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกท่านเนาะวันนี้พบกับช่องหวานเมืองจำพรนะพี่น้อง หวานเป็นคนเมืองจำพรเนาะเลยตั้งหวานเมืองจำพรซะเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งนะพี่น้องเคล็ดลับหลังจากที่อาบน้ำแล้วแล้วพี่น้องบำรุงผิวหน้าเฮาจังใดเนาะเพราะว่าตอนนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเพราะว่า ลมแห้งแล้วก็หนาวพี่น้องบางวันก็หนาวหลาย บางวันก็ลมผิวแห้งผมแห้ง ลมแห้งแห้งพี่น้อง ตอนนี้วันก็เพิ่งอาบน้ำแล้วเด้อพี่น้อง สิมาบอกเคล็ดลับ บำรุงผิวหน้าเนาะพี่น้องให้ชุ่มชื้นแบบซี่เนาะพี่น้องเนาะ แบ่งปันความงามกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หั้นนะ อันดับหนึ่งเลยพี่น้องหวานใช้แบบ ง่ายๆเนาะพี่น้องมีขายทั่วไปเนาะพี่น้องการ์นิเย่ หลังจากที่เราอาบน้ำแล้วแล้วก็ทาทาเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องลมแห้งอีหลีพี่น้อง ลมพัดที่สิปลิวหมดแล้วนี่ ทาทาทา ทาเข้าไปหลายๆโลดพี่น้อง เพราะว่าแดดแห้งอยู่บ้านเฮาเนาะ ทาแล้วก็ทาคอนำพี่น้องนี่คือบอกว่าหน้าขาวแต่คอดำ ทาแล้วก็ทาทั้งคอนำพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง แค่นี้ บำรุงผิวหน้าแล้ว ตบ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  นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลังจากนั้น แล้วก็วันก็ใช้นี้เนาะพี่น้อง ใช้นี่ ก็มีขายทั่วไปเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่งหน้าอยู่เฮือน <laughs> แต่งหน้าอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาแดดแห้งพี่น้องเฮาต้องเบิ่งแยงหน้าตาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ผิวกายผิวและที่สำคัญก็คือจิตใจ <laughs> ถ้าเฮาจิตใจดีอารมณ์ดีอยู่ไสก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ตา ใน แล้วก็ทาเรียบร้อยแล้วพี่น้องแค่นี้แหละไม่ต้องแต่งอย่างหลายแล้วพี่น้องอยู่บ้านค่ะ ใส่กันแดด กำลังพื้น มีขายทั่วไปเด้อพี่น้อง สั่งซื้อก็ได้อันนี้ วานซื้อแล้วก็วานมาขายสองละสี่พันกีบเลยพี่น้อง ใช้ดีเนาะ ไม่ได้มีค่าโฆษณานะแต่ว่าอยากบอกต่อ ปากแดงหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยเลยพี่น้องซ้ำนี่เลยเนาะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง มึงแย่งสุขภาพกันได้พี่น้องเนาะ ผมพากระสะมาเด้อพี่น้อง <laughs> มาตัดผมเองนี่นะมันจะไปวันนี้มาตัดเองเนาะโอ้ยเนาะ <laughs> มันสิกล้าออกวะดิค่ะโอ้ย ตัดหน้ามาเองพี่น้อง คืออยู่บ่พี่น้องคือคนบ้าอยู่บ่ คือแล้วเนาะเออ เอาแป้ง ทับแป้งหน่อยหนึง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเคนะพี่น้องใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะพ่อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะขอบคุณค่ะใจหลาย สบายดี